สวัสดีครับผม เอราวัตฝ่ายขายรถบรรทุกอีซูซุนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บริษัทอีซูซุชัยเจริญกิจมอเตอร์จำกัดนะครับ ซึ่งจะเป็นโชว์รูมขายรถบรรทุกอีซูซุนะครับ โชว์รูมของเราเนี่ยจะมีรถ กระบะอีซูซุหรือแม้แต่รถบรรทุกที่เป็น4ล้อ นะครับ6ล้อเล็ก6ล้อกลาง6ล้อใหญ่รถ10ล้อเพลาเดียวรถ10ล้อ2เพลาหรือแม้กระทั่งเป็นรถหัวลากรถ12ล้อเราก็มีครับพร้อมต่อตัวถังทุกรูปแบบนะครับผมทุกชนิดนะครับผมแต่วันนี้ผมจะพามาดูรถ6ล้อกลางนะครับ ซึ่งรถ6ล้อรุ่นนี้จะเป็นรถ ISUZU FRR 190 แรงม้านะครับผมซึ่งจะติดตั้งตัวถังมาเป็น แท้งน้ำมันนะครับ จะเป็นแท้งน้ำมัน ดีเซล 6,000 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดว่า มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ ในส่วนของรถ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหัวให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง วิธีการเปิดหัวนะครับผมการยกหัวขึ้นจะต้องใช้ดึงอย่างนี้นะครับ กดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใช้มือนี้ดันนะครับใช้มือขวาดันแล้วก็มือนี้ปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผม 4HK 1 4 สูบนะครับ 5,193 cc นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นกล่อง ECM นะครับตรงนี้จะเป็นน้ำมันพวงมาลัย power นะครับผม ดูแลรักษาระดับ ให้อยู่ระหว่างขีดแม็กกับขีดมิลนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องฟิวส์ภายนอกนะครับควบคุมระบบไฟด้านนอก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระปุกเกียร์ MZZ6W นะครับผม6เกียร์เดินหน้านะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่า GC นะครับผม เป็นคันเร่งนะครับผมคันเร่งไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ในส่วนของตัวถังนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงนะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับ ตัวนี้เลย จะเป็นแท้งน้ำมันนะครับผมสามารถที่จะ โหลดน้ำมันเข้าเนี่ยนะครับได้ 6,000 ลิตรนะครับผมตัวนี้ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถังตัวนี้นะครับจะมีการแบ่งช่องนะครับผมเวลาในการขับขี่เนี่ยมันจะมีการกระชอกน้ำมันจะชอกเวลาเบรกเวลาเข้าโค้งซ้ายโค้งขวามันจะเอียงไปเอียงมานะซึ่งจะมีการแบ่งช่องกั้นช่องให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมที่จะ ใช้ ในการเติมน้ำมันนะครับผมเพราะว่า แท้งตัวนี้นะครับผมจะมีมิเตอร์ในการจ่ายน้ำมันนะครับซึ่งตัวมิเตอร์ในการจ่ายน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนของ ที่จะจ่ายน้ำมันได้มันต้องมีอะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลย ต้องมี PTO นะครับผมตัวนี้ PTO นะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผม PTO ก็ ที่เรียกกันภาษา คนขับรถบรรทุกนะครับผมก็คือเกียร์ฝากนะครับผมซึ่ง มันจะมีหน้าที่ นำกำลังมาปั่นปั๊มเพื่อว่า นำน้ำมันนะครับออกไปหัวจ่ายแล้วเอาไปเติมเครื่องจักรนะครับผมเพราะว่าลูกค้า รายนี้นะครับผม รับเหมานะครับผมรับเหมา ก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งต้องใช้รถน้ำมันเอาไปเติมเครื่องจักรพวกรถแมคโครรถแทรกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม จะเป็นปั๊มเพื่อจะส่งน้ำมันไปทางยังหัวจ่ายคือหัวจ่ายมิเตอร์นะครับผม จะวิ่งไปอย่างนี้นะครับ เชิญด้านนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับจุดตัวนี้จะมีกรวยให้นะครับในส่วนของ ต่อตัวถังในลักษณะนี้แล้วก็จะมี นี่นะครับ มีถังดับเพลิงนะครับผม ถ้าไม่มีถังดับเพลิงไม่สามารถที่จะจดทะเบียนผ่านนะครับ เนี่ยนะครับถังดับเพลิงตัวนี้ขนาดถังใน15 ปอนด์จะมีให้2ถังนะครับผม นะครับเนี่ย15 ปอนด์มีให้2ถัง แล้วก็จะมี stopper ให้2ตัวนะครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ ทีนี้ผมจะพามาดู ในส่วนของ มิเตอร์นะครับหัวจ่ายน้ำมันเพราะว่าจะได้เติมเครื่องจักรนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ย จะเป็นหัวจ่ายน้ำมันแล้วก็จะมีมิเตอร์มีตัวเลขวัดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเชิญกล้อง เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีหัวจ่ายตรงนี้นะครับ มีหัวจ่ายให้แล้วก็เติมน้ำมัน นะครับ อันนี้เติมได้เฉพาะเครื่องจักรนะครับในทางกฎหมายนะครับ ห้ามเติมรถยนต์นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องจักรแบบที่เป็นเครนรถเครนรถอะไรอย่างนี้นะครับ สายนี้เรามีให้20 เมตรนะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับปกติจะได้ประมาณ5 เมตรนะครับ อันนี้คือในส่วนของ มิเตอร์นะครับ ปิดกันนะครับ ในส่วนของ จุดนี้นะครับจะเป็นในส่วนของถังน้ำมัน100 ลิตรนะครับผมเติมน้ำมันดีเซลนะครับผมตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบตเตอรี่24 โวลต์นะครับผมจะมีด้วยกัน2ลูก ลูกละ70 แอมป์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ จะเป็น ชุดเบรกนะครับผมจะเป็นเบรก Air Over Hydraulic นะครับจะเป็นเบรกอิสระหน้าหลังนะครับผมตัวนี้ เป็นเบรกลมดันน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Air Dryer ดักจับความชื้นในถังลมนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับก็ตัวนี้จะมีขีด max กับขีด min นะครับ รักษาให้ระดับน้ำมันเนี่ยจะอยู่ระหว่างขีด max กับขีด min นี้นะครับผม หรือว่าถ้าให้แนะนำก็ ให้อยู่ระหว่างนี้นะครับ ขีดบนนะครับเพราะว่าเวลามันพองมาเราจะได้รู้ว่า มันลดลงเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเปิดหัวอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะพา มาดูในส่วนของกรองอากาศนะครับ ในส่วนของกรองอากาศ ของรถรุ่นนี้นะครับ จะมีด้วยกันอยู่2ลูกนะครับผมคือมันจะมีลูกข้างในแล้วก็ลูกข้างนอกนะครับผม เวลา ใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับแกะสามารถที่จะแกะออกมา <coughs> แกะออกมาทำความสะอาดได้โดย เราถอดตัวนี้ออกมานะครับ นี่ลูกที่1นะครับ อันนี้ลูกที่2ซึ่งในการเป่ากรองก็ ให้เป่า ด้านในออกด้านนอกนะครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวทีนี้ เราขึ้นไปดูครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน นะครับว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ข้างบนนะครับผมเดี๋ยวเชิญตากล้อง เลยครับไม่แน่ใจว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ น่าจะขึ้นได้อยู่นะ ว่า <laughs> ขึ้นมา <laughs> เนี่ยนะครับ อันนี้สามารถ เดินได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีหูยก นะครับในกรณีที่อยากจะยกแท้งออกจากรถนะครับ หรือว่ามีการ service อย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้ข้างบนนะครับผม แล้วก็ ตรงหัวนะครับผมจะมีไฟ อยู่บนหัวด้วยนะครับน่าจะเป็นสีเขียวกับสีแดง ครับเดี๋ยวผมจะพา เข้าไปดูในห้องเก๋งนะครับผมว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะครับ วิธีการขึ้นก็ใช้มือขวากับมือซ้ายจับตรง นี้นะครับแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ครับ นั่ง เวลาขับอย่างนี้นะครับ ก็ปรับพวงมาลัย ให้เข้าที่แล้วก็ปรับเบาะนะครับผม เดี๋ยวจะได้อธิบายในส่วนของ ภายในห้องเก๋งครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เริ่มเลยนะครับจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย power นะครับผม มี airbag นะครับผมทำงานร่วมกับเข็มขัดแบบดึงกลับนะครับผมแล้วก็ พวงมาลัยของเราเนี่ยจะสามารถยุบตัวได้นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันเร่งนะครับผมจะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับผมควบคุมด้วยกล่อง ECM นะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ MZZ 6W นะครับจะเป็น6เกียร์เดินหน้านะครับผม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว นี้นะครับ เชิญด้านนี้ ในส่วนของหน้าจอนะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของวัดรอบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวัดความเร็ว ตัวนี้จะเป็นวัดลมนะครับ ถ้าตัวข้างบนเนี่ยนะครับ จะเป็นวัดลมล้อหลังนะครับผม ในส่วนของ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นวัดลมล้อหน้านะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม แล้วอันนี้ตรงความร้อน แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้นะครับ จะเป็นวิทยุCD MP3 แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ สามารถปรับได้ 6 ระดับนะครับ เป็น full mode เลยนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับผมจะเป็นเก๊ะ เก็บของนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น มีซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับผมตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้มีติดในส่วนของ Teletech นะครับ ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวรูดบัตรนะครับผม ใช่ ก็ภายในก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้ มีเครื่องมือแม่แรงให้ลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ไหม ครับ แล้วก็รถของเราเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง เบอร์โทร 02 118 0777 กด 6 นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถบรรทุก ISUZU FRR 190 แรงม้า ติดตั้งตัวถังเป็นแบบแท้งนะครับผม สามารถติดต่อผมได้นะครับผม เบอร์โทร 099 526 7040 เรามีไฟแนนซ์นะครับผมที่จะ รองรับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบบุคคลหรือบริษัทก็สามารถซื้อได้นะครับผม ดาวเริ่มต้นที่ 5% นะครับผมขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับผม ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ